โรงเรียนบ้านบางรานตั้งอยู่เลขที่8หมู่9ตำบลหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1เป็นโรงเรียนขยายโอกาสจัดกรเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมันธยมศึกษาปีที่3มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น276คนมีข้าราชการครู17คนครูอัตราจ้าง1คน ครูธุรการหนึ่งคนและนักการพารุงหนึ่งคนบรร a า a School ูเริ่มต้นด้วยการดำเนินกิจกรรมค้นหาเป้าหมาย ผู้อริหารครูพี่เลี้ยงและครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4 6ร่วมกัน PLC เพื่อวิเคราะห์นโยบายภารกิจจุดเด่นจุดด้อยเลือกภารกิจงานที่ต้องการพัฒนาร่วมกันซึ่งได้แก่การพัฒนาคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบการพัฒนาทักษะท,ที่จำเป็นสำหรับครูในการจัดการเรียนการสอนและ การพัฒนาทักษะอาชีพโดยใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกันกำหนดกรอบแนวคิดการดำเนินการเมนโมโรโมเดลรูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมบ้านวังลานน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาทักษะอาชีพ ระบบสารสนเทศเพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านวังลานได้นำนำวัตกรรม Q-Info มาเก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆของนักเรียนซึ่งจะรวบรวมข้อมูลตั้งแต่เวลาการมาเรียนของนักเรียนทั้งแบบรายวัน,รา,วนรายวิชาน้ำหนักส่วนสูงผลการสอบคะแนนกิจกรรมและอื่นๆทั้งหมดเพื่อนำไปประเมินผล เพื่อสามารถนําข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงการเรียนของนักเรียนให้ดีขึ้นการดำเนินกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ห้องเรียนอริยะบานานาสคูลโรงเรียนบ้านวังลานได้จัดทำโครงสร้างรายวิชาระดับชั้นประฐมศึกษาปีที่4-6ซึ่งแบ่งออกเป็น4หน่วยการเรียนรู้ 1. หน่วยการเรียนรู้สวนกล้วยบ้านฉันเรียนรู้ประวัติกล้วยประโยชน์และโทษของกล้วยวิธีการปลูกวิธีการดูแลและการเก็บเกี่ยว 2. หน่วยการเรียนรู้สมาร์ทโปรดักต์แปลรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยเรียนรู้การเลือกวัตถุดิบวิธีการใช้อุปกรณ์การทำวิธีการเก็บรักษาเทคนิคและวิธีการทำ การเรียนรู้ Marketing Design การตลาดการบัญชีเรียนรู้การบัญชีรายรับรายจ่ายการออกแบบโลโก้ทำแบรนด์และ4หน่วยการเรียนรู้บรรณา a ออนทัวเรียนรู้การตลาดการขายแบบออนไลน์ออฟไลน์มาร์เก็ตติ้งการตลาดของเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทการตลาดแบบ ออน,ออนไลน์กับออนไลน์การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนอริยะเป็นออการจัดการเรียนการสอนโดยใช้แผนหน้าเดียวและสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน สรทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในกิจกรรมการเรียนรู้และเสริมแรงทางบวกแก่นักเรียนปกติแล้วเนี่ยเด็กเขามีคุณธรรมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเด็กเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเกิดคุณธรรมในด้านไหนบ้างนะคะ,ะทางโรงเรียนเขาได้มีโครงการห้องเรียนอรยารยะขึ้นมาเนี่ยทำให้เด็กเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาได้คุณธรรมทางด้านไหนนะคะ 1. ความมีวินัยทำงานเป็นระดับขั้นตอน 2. องซื้อสัตว์ได้เงินอย่างเท่าเทียมกัน 3. ความมีจิตอาสาธารณะช่วยกันทำความสะอาดอุปกรณ์ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้โดยเพิ่มทักษะอาชีพ การแบ่งกลุ่มการทำงานเป็นทีมการสร้างสถานการณ์จำลองการวิเคราะห์และสร้างความรับผิดชอบให้แก่นักเรียนโดยเฉพาะคุณคูณนะคะได้ดูแลเอาใจใส่ให้เด็กได้ฝึกอาชีพเพื่อเป็นอาชีพเสริมเมื่อนำเอาไปจำหน่ายในทุนชนได้กลับม,มาถึงก็จะทำการบ้านของเขารับผิดชอบอตัวของเขาแม่ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องการบ้าน ไม่ต้องไปยุ่งแบบกิจกรรมของเขาขอรับผิดชอบโครงการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมบ้านบางลาน้นอมนำหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐีพอเพียงสู่การพัฒนาทักษะอาชีพเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีการพัฒนาทักษะอาชีพ ให้ดีเก่งมีสุขและมีคุณลักษณะอันประสงค์ทางด้านการมีวินัยมีความซื่อสัตย์และมีจิตสาธารณะโรงเรียนมีเป้าหมายที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยการพัฒนาพิธิกรรมเชิงคุณธรรมที่นำไปสู่การยกระดับผลผวิตให้สูงข,ขึ้นให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่21และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานการเรียนรู้